ครั้งนะคุณน้องครับ
สวัสดีค่ะ อีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับครับวันนี้วัน
วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องนี้อยู่คุณเปา
ใช่ใช่แล้วยังเกาะกระแสเรื่องของ succession plan ใช่ครับ
ทวนหน่อยไหมคะ
ใช่ครับได้ครับเชิญเลยครับคุณน้องครับเราทวนนิดหนึ่ง
ค่ะ คือ succession plan เนี่ยคืออะไรนะคะ มันก็คือแผน สืบหาผู้สืบทอดทายาท ซึ่งคราวที่แล้วเราใช้หนังคือคู่แรกนี่นะคะ
อืม
คือชาลี กับมิสเตอร์
มิสเตอร์วองกาใช่ไหม
ค่ะ อันนี้คือคู่แรก ถ้าเราดูแล้วมันจบง่ายมาก
ครับ
มันจบง่ายมาก
ใช่ใช่จบ
ผ่าน selection process เข้ามานะคะดูดู
อ่าใช่
happy ending แต่คู่ที่จบไม่ง่ายนะคะ ต้องฝ่าฟันอะไรอีกเยอะ คือคู่นี้ค่ะ
คู่กังฟูใช่ไหมแพนด้าเนี่ยคู่
อัน เอาใหม่นะ คนนี้เป็นเจ้าของเป็น assessor คัดเองถูกไหมคะ
ใช่คือเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการ
คัด สอนเองด้วยถูกไหมคะ
ใช่ใช่สอนเองด้วย
ทำ objective setting ให้ถูกไหมคะ
อ่ามีมาตรฐานกฎ
อ่า มีความคุ้นเคยรู้จัก รู้ด้วยว่าจะทำยังไงชัดเจน
ครับ
แล้วก็คุณ
อืม
เอช อาร์ ทำอะไรล่ะคะ
เอช อาร์ เป็นแค่ support เรื่องของเอ่อระหว่างทางการสร้าง
ค่ะ
skill ใช่ไหมฮะลุงป้าลุงป้าสร้าง
ค่ะ
skill แล้วก็ให้มุมมองให้ข้อคิด observation ต่างๆ ที่จะทั้งให้กับทางแค่ assessor กับคนที่ถูก assess อ่าเดินต่อไปในทางที่ที่ที่เขาตั้งเอาไว้นะเป็นคนช่วย
ค่ะ เอกสารทำโน่นทำนี่
อืม
ตำแหน่งที่ชาลีเข้ามาคือตำแหน่งอะไรคะ
อ่าตำแหน่งคือเจ้าของเอ่อก็เป็น trainee แหละตอนนี้ก็เป็น trainee อยู่ฝึกเป็นเป็นผู้จัดการ
เพราะฉะนั้นเนี่ย งานหลักๆของเขาเขาต้องไปฝึกทักษะเองไหม
งานหลักๆเขาต้องไปฝึกก็ต้องมีส่วนนะต้องมีส่วนนะส่วนหนึ่ง
แต่ไม่ใช่ฝึกทักษะเป็น feeder ไปทำช็อกโกแลตถูกไหมคะ
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าฝึกทักษะการบริหาร
โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงกันว่าชาลีเข้ามาในตำแหน่งผู้บริหาร
ผู้บริหารนะผู้บริหาร
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องบริหารธุรกิจบริหารคนและบริหารตัวเอง โอเค
โอเค
เหรอคะ เอาอย่างนี้ คู่นี้ก็เป็น successor อีกคู่หนึ่ง
ครับ
อ่า ท่านนี้ หาคนมาให้แล้ว
อืม
ทิ้งให้คนนี้ฝึก
อ่า
ในขณะที่คนนี้มีลูกศิษย์ซึ่งคาดว่าจะมาในตำแหน่งนี้ค่ะ นึกออกไหมคะนึกว่าศิษย์
มารอมีคนรออยู่แล้วมีคนรออยู่แล้วใช่ไหม
ต้อง เป็นนักรบแน่นอน เพราะฉะนั้นอยู่ๆโยนคนนี้มาให้ ซึ่งไม่มีทักษะอะไรเลยเนี่ย คนนี้จะรู้สึกยังไงคะ
อืม
line manager คนนี้นะ
ไม่ happy สิครับ ไม่ happy อยู่แล้ว
line manager ก็รู้สึก ไม่ happy เลยค่ะ ไม่ happy แต่ตำแหน่งที่มาของโปหรือว่าแพนด้านั้น
อืม
มาในตำแหน่งที่เราจะต้องพูดถึงอันหนึ่งที่หัวหน้างานเข้าใจก็คือว่ามาในตำแหน่ง skill training มาในตำแหน่งที่เป็นนักรบ ซึ่งจะต้องฝึกทักษะอันใดอันหนึ่ง อย่างเดียวเท่านั้นให้แม่น ซึ่งจะไม่เหมือนกับชาลี
อืม ครับ
ชาลีจะบริหารถูกไหม
ครับ
เขาจะต้องเรียนตัวหลายอย่างที่จะคนละเรื่องกับคนนี้แต่คนนี้ฝึก อย่างเดียวเท่านั้น แล้วอาจารย์ชิฟูผู้นี้คือผู้ที่มีทักษะในการที่จะฝึกให้แพนด้าเนี่ยเป็นนักรบได้
อืม
แต่ด้วยความที่ไม่ชอบหน้ากัน
ใช่
นะคะคือไม่ใช่ไม่ชอบหน้ากันหรอกเขารู้สึกผิดเพราะว่านี่ไม่ใช่ลูกศิษย์ฉันแล้วดูไม่เข้า
คือไม่เปิด ไม่เปิดใจอ่ะเขาไม่เปิดใจ
ตอนแรก คนนี้กระตือรือร้น นะมา คือท่านท่านอุเว่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้เจ้าของคนที่ หา successor เขามีสติชัดเจนถูกไหมคะ อ่านั้นคนนี้ก็ชัดเจนว่าคนนี้แหละใสใช่แน่แต่คนนี้จะต้องเป็นคนฝึกก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่มันไม่มีทักษะอะไรเลย สิ่งที่โปจะต้องได้นะคะในหนังเนี่ยเขาจะต้องได้สองอย่างคือหนึ่งคัมภีร์คัมภีร์มังกรกับสูตรลับของพ่อเขาในการทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
อ่า อันสูตรอันเนี้ยสองอันเนี้ย ในความเป็นจริงแล้วโปนี่จะเชี่ยวชาญการทำกับข้าวมากกว่า
อ่าใช่
แต่ว่าในแง่เชิงของ กังฟูนั้นเขาไม่ได้เรื่องเลย
อืม
คุณเปาเคยดูหนังจีนไหมคะ
เคยดูครับเคยดู
หนังจีนที่บางครั้งน่ะ คนที่เป็น master จริงๆแค่ดูจับกระดูกดูเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคนนี้ต่อให้พื้นฐานไม่มีเลยแต่โครงสร้างข้างในอ่ะ มันจัดได้ train สิบปี
มัน trainable
train ได้คือ train ปุ๊บเนี่ยสิบปีเท่ากับคนที่ฝึกมาสิบปีได้มันมีนะคะในหนังจีนโปเนี่ย
อืม ครับมีมี
โปเนี่ยมีตัวนี้มีอะไร อ่าถ้าสมมุติว่าเราเราดูเราจะก็ไม่เห็นแต่แต่ในหนังเนี่ยมันจะเห็นตั้งแต่ เริ่มต้นที่โปมีวิสัยทัศน์ว่าอยากเป็นกัง
ครับ
ฟูมากเขาจะมีตัวโมเดลเล็กๆน้อยๆแล้วเขาจะมีความรู้เรื่องของคัมภีร์ความรู้เรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะเป็นมีวิสัยทัศน์มากนะคะคนนี้
อืม อืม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 
แล้วเขาก็จะฝึกช่วงชิงก็ถูกผิดไม่ถูกไม่รู้นะ อ่าซึ่งอาจารย์ชีฟูเนี่ยมารู้ทีหลังว่าเขามีหลังจากที่กระหน่ำ summer sale คือหมายความว่าว่าเขาไปจนเขารู้สึกท้อแท้เพราะถูกว่าแต่เขาเป็นคนที่ทัศนคติดีมากคือเขาไม่สนใจเขาโฟกัสแค่ว่า you ไม่ใช่เหรอที่จะเป็นคนที่ฝึกฉันเปลี่ยนจากฉันให้สามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วสิ่งที่โปจะถาม
คือ อืมครับ
เหมือนพนักงานจะถาม line manager ตลอดว่าอย่างไร how how เธอเธอน่ะถูกหมายมั่นปั้นมือให้ฝึกฉันแล้วเธอจะต้องทำให้ฉันเป็นนักรบให้ได้บอกฉันซิว่าอย่างไรเขาก็ถามถามตลอดคนนี้ก็ตอบว่าฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
อืม อืม
เพราะว่าชีฟูเนี่ยเป็นผู้ที่จิต เขามีความกังวลตลอดเวลาที่เขาพยายาม inner peace คือเขาพยายามจะมีโฟกัส แต่ด้วยความที่เขาหมกมุ่นกับปัญหา คือลูกศิษย์ของเขาอีกคนหนึ่งตี้ลุงเนี่ยนะคะไอ้ไต้ลุงที่เสือดาวหิมะที่ถูกฝังอยู่ที่จะต้องมาเอาคัมภีร์เนี่ย
อืม
มัน
อืม
อยู่ในใจเขาตลอดเวลาเขาไม่เคยใสเลย แต่อาจารย์อูเว่เป็นคนบอกว่ามีนิมิตว่าไอ้นักรบมังกรคนนี้จะนำพาซึ่งความสงบสุขมาสู่หุบเขานี้รวมถึงมาสู่ตัวเขาด้วย อ่า
อืม
มาถึงตัวเขา
ก็เหมือนกับว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์เต่าเนี่ยเขา assess มาระดับหนึ่งแล้วว่าเอ่อ Panda เนี่ยมี qualification ซึ่งสามารถจะพัฒนาได้ แต่ถ้าถ้าดูจากหนังไปเรื่อยๆที่ตอนแรกที่ที่อาจารย์อาจารย์คนสอนเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือที่จะสอนที่จะ train Panda เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเพราะว่าเปิดไม่ได้เปิดใจรับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยถ้าที่ถ้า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 คุณวิราอาจจะพูดอีกประเด็นหนึ่งก็ได้ว่าเอ่อ ได้ยินผมไหมครับ เห็นสัญญาณมันขาดๆยังอยู่นะครับโอเคเอ่อได้ยินมันมีมันมีจุดหนึ่งที่ตอนหลังเขาเขาไปกระตุ้นมีหาแรงหาจุดกระตุ้นให้แพนด้าเข้าถึงการเรียนรู้ได้มันมีตอนหลังหนึ่ง
ยังอยู่ อยู่ ได้
ใช่ไหมครับ
ต้อง
ครับโอเค
ด้วยความที่แรกเนี่ยก็เป็นเหมือนทุกๆคนเนี่ยโมโหโทโสมองไม่เห็นเพราะเขาจะอย่างที่บอกเขาจะมีความหงุดหงิดตลอดเวลาอ่านคนนี้
อ่าใช่
ที่อุเวจะบอกเขาว่าจิตเธอน่ะไม่ใสให้สงบซะก่อน แต่เขาเนี่ยพยายามหาความสงบโดยที่เขาไม่เข้าใจว่าความสงบมันมีอยู่แล้วแต่เขาถูกความคิดมันครอบงำหมดดังนั้นจึงหาไม่เจอแต่พอกำลังจะ give up เนี่ยนะคะกำลังจะยกเลิกแล้วดันไปเจอตอนไหนรู้
อืม
ไหมนะ ไปเจอตอนที่ได้ยินเสียงกังฟู ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มก็เลยไปแอบดู
อืม
ก็ไปเห็น ได้ ตี ใช้ลาฟูที่เอ้ยใช้ได้ก็ค้นหาขนมค่ะ
อืมเห็นหน่วยก้านค้นหาเลย
อ่า กังฟูเจ้าโพมันกินขนมจุดที่สำคัญที่สุดคือชอบกินขนมมากดังนั้นอาจารย์อูเว่จึงโอ้ฉันรู้แล้วว่าเธอชอบอะไรนี่ไงคะคือ inspiration
อืม รู้ รู้ trigger point
นี่ไงคะคือ motivation
รู้ trigger point
ถูกต้องรู้แล้วรู้แล้วก็เลยแล้วแพนด้าก็ซึมก็มีความรู้สึกว่า มันจะอ้วน ท่าน ชีฟูมองดูตู้ต่างๆที่ใช้พลังพลังเยอะมากคือเหมาะที่จะเรียนคัมภีร์ดัชนีวูชีอะไรของเขาเนี่ยได้เพราะว่าพลังของเขาแต่เขาใช้ไม่เป็นเขา
อืม ใช่ใช่
control ไม่เป็นแต่รู้แล้วว่าเจ้านี่แน่และสิ่งที่ชอบคือขนมดังนั้นก็เลยหลอกล่อให้ว่ามีขนมอยู่ตรงนั้นน่ะลองดูที่อยู่ชั้นบนน่ะก่อนไอ้ลิงให้วิ่งวิ่งไปดู
อืม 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 อืมอืม
จากนั้นท่าน ตกตะลึงว่าแพนด้าปีนขึ้นไปสิบได้และ
อื
เนี่ยคือท่าที่กังฟูนั่งคือขาได้เป็นท่าที่พอดีทุกอย่าง perfect และกำลังกิน
อืมอืม
อ่า นี่แหละค่ะคือเรื่องของ motivation เราต้องรู้ว่าพนักงานใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาชอบอะไรมี
อืม ครับ
talent อะไร
อืม
อ่านะคะแรกๆมันจะมีปัญหากับไลน์หรือ เอช อาร์ เสมอจากนั้น
อืม
ท่านก็ฝึกให้เป็นอะไรคะโดยใช้การฝึกโดยให้อดก่อนแล้วก็พาไปที่จุดที่เป็น inspiration อีกอันหนึ่งของของโปว่านี่ไงคืออ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอูเว่ฝึกวิทยายุทธจนได้เป็นกังฟูโอ้เจ้านี่เหิมเลยค่ะใช่แล้วใช่แล้วจะเป็นกังฟูถ้าเจ้าอยากเป็นเจ้าจะยอมรับข้าเป็นอาจารย์ไหมคือสร้าง agreement ก่อนคุณเปาเห็นไหม
อืม อ่าอ่าใช่ใช่ set set agreement set อ่าเรียกว่า
ตกลง
job role ให้เรียบร้อย
เรียนใช่ไหมเอาคนไปก่อนว่าเรามี agreement ว่าเราจะเรียน
อืม
ฝึกอะไรก่อนค่ะงั้นอาจารย์ก็ฝึกไป skill training ซึ่งอาจารย์ชิฟูเป็นครูฝึกค่ะเรียกว่า trainer
ครับ
เรียกว่า trainer ดังนั้นเนี่ยคำว่า trainer จึงจะต้องเป็นคนสามารถทำสิ่งนั้นได้ในระดับ master หรือ expert จึงจะสามารถสอน step เป็น step ได้รอบแรกที่เขาสอนเนี่ยเขาใช้ไม้ stick ยาวๆก่อนจากนั้นค่อยมาเป็นตะเกียบที่พลิกไปพลิกมาจนกระทั่งโปเนี่ยสามารถรู้ท่าต่างๆภายในระยะเวลาอันสั้นก็อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าโปเนี่ยเขาจะมีข้างในความใสกับความยืดหยุ่นสเปคของอาจารย์อูเว่ที่ทำสเปคไว้คือนักรบมังกรจะต้องเป็นผู้ที่สดใสข้างในสดใสและจะต้องเป็นผู้ที่ยืดหยุ่นมาก
ครับ
โปมีคุณภาพเช่นนั้น
อ่าโอเค
ท่านเลือกมาแต่คนที่เป็น
อืม
line manager ไม่ได้รู้เรื่องด้วยค่ะมันก็เลย
ไม่ได้เลือก
storm กันตั้งแต่แรก
อ่าไม่มีไม่ไม่ก็เลยแบบขัดแย้งดึงไปคนละทาง
โอ้ไปคนละทางเลยจะเข้าใจกันได้
ที่เราคุยกันแล้วที่แล้ว เออ กว่าจะได้กว่าจะถึง
จากนั้น
norming ได้ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งเรื่องละ
ไม่ใช้นานแล้วยังจะต้องไป storm กับกลุ่มลูกศิษย์ของท่านอีกนะคะ
อีกสี่ห้าคนเจ้านี่นะไอไอลูกศิษย์หลักเลย
โอ้ น่ากลัวเลยค่ะซึ่งหลังๆมาด้วยความที่โปเนี่ยจริงๆแล้วทีมนั้นก็ไม่ได้ยอมรับแต่ด้วยความโปเป็นคนนิสัยดีแล้วที่สำคัญมีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทุกคนชอบคือทำอาหารด้วยความพื้นฐานเขาเป็นลูก
ใช่ เป็นพ่อเป็นพ่อครัวเป็นขาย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 บะหมี่ขายบะหมี่
ลูกชาย ค่ะเขาก็ได้รับการยอมรับระดับหนึ่งแล้วทุกคนเนี่ยพอพูดถึงว่าหลายคนก็เชื่อมั่นเขาและสุดท้ายอาจารย์อูเว่ก็เคยบอกแล้วว่าเจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวลูกศิษย์ดังนั้นเมื่อสองคนนี้เชื่อมั่นซึ่งกันและกันมี agreement mutual agreement มี objective setting นะคะตรงกันตั้งไว้ชัดเจนการฝึกเป็นไปอย่าง
อืมใช่
เป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งสามารถขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง และด้วยความที่โปเนี่ยเป็นคนที่มี talent อันนี้อ้อก็จะโยงถึง talent management ด้วยนะคะว่าคนที่เป็น talent นั้นเขาจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีอยู่ แต่เหนือ talent นั้นคือความพยายามและความที่ไม่รู้จัก give up ค่ะ
อืม
ในหนังสือเล่มหนึ่งล่าสุดของจอห์นซีแม็กเวลจะพูดถึงว่าต่อให้ท่านเป็น talent ขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าสมมุติไม่มี soft skill ที่เรียกว่าภาคเพียรพยายามแล้วคือจบนะคะ
อืม
อ่า talent ก็
อ่าอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญคือมีก็คือเรื่องของความเอ่อความมุ่งมั่นหรือว่า determination แล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
commitment ที่จะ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 เรียนรู้
ค่ะ สรุปตอนนี้นะคะ อ้อมเปรียบเทียบให้ดูสองเรื่อง
ครับ
คือเรื่องที่หนึ่ง
มีช็อกโกแลตชาลี
โรงงานช็อกโกแลตชาลี วองก้ากับชาลีก็เขาชัดเจนนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร
ครับ
คือทั้งคู่ทั้งท่านอุ๊กเว่แล้วก็มิสเตอร์วองก้าชัดเจนในสเปคของตัวเองว่าต้องการคนมาสืบนี้แบบไหน แต่ความง่ายของมิสเตอร์
อ่า
Willy Wonka กับชาลี คือเขาเป็นคนตั้งแต่เริ่มคิดเองทำสเปคเองทำ assessment เอง
ทุกอย่าง
สัมภาษณ์เองอะไรทุกอย่างเอง มันก็เลยดูเหมือนทุกอย่าง ก็จะเรียบร้อยเมื่อเขาส่งต่อให้กับทีมต่อไปนะคะ มันได้รับการยอมรับตั้งแต่ต้นดูง่าย แต่ที่ไม่ง่ายคืออันนี้
ดูง่ายดูง่าย
ที่ไม่ง่ายคือคู่นี้
อ่า
คู่ของอ่าอูเว่มาสู่แพนด้า
มาสเตอร์อูเว่
เพราะว่ามันเป็นฝึกทักษะ พอฝึกทักษะก็ต้องหาจอมยุทธที่แบบว่าสุดยอดก็คือ line manager ใช่ไหมคะ คือท่าน
ครับ
ชีฟูมา
ชิฟูมานะ
นะแล้วก็พอเราพูดถึงเรื่องฝึกทักษะ อ้อมอยากจะให้เข้าใจว่าการฝึกทักษะทักษะใดทักษะหนึ่ง มันเป็นสิบปีทำติดซ้ำๆหรือหนึ่งหมื่นชั่วโมง เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินครับหนึ่งหมื่นชั่วโมงฝึกฝึกทักษะ
หนึ่งหมื่นชั่วโมงแห่งการฝึกนั้นจะทำให้เราขึ้นมาอยู่ในระดับ master ได้ ยกตัวอย่าง
อืม
อ่า นี่เอามาอีก พูดถึงฝึกทักษะนะคะ
ครับ
รู้จักคนนี้ใช่ไหมคะ ออนอุมาค่ะ
เอ่อนัก อ่านักวอลเลย์บอลนะ
นักวอลเลย์บอล คืออ้อมเนี่ยตามนักวอลเลย์บอลกลุ่มนี้ตั้งแต่โค้ชออสเขาอยู่คือตามไปเก็บประวัติดูการโค้ชของเขา คือเขาน่าทึ่งมากคือโค้ชออสเนี่ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนแพนด้าตรงไหน ตรงที่ว่าทุกคนมีความฝัน คนนี้ก็มีความฝัน แต่กว่าเขาจะขึ้นมาตบหัวเสาได้เนี่ยนะคะ คุณเปาคิดว่าเขาจะต้องฝึกกี่ปีล่ะคะ
โอ้นานนะต้องนานนะต้องแบบต้องฝึกทุกวันฝึกตลอดเวลาเลย
สิ่งที่ line manager ต้องแน่ใจว่าถ้าท่านเนี่ยต้องฝึกทักษะคนผู้นั้นจริงๆ ท่านต้องแน่ใจว่ามันมีการฝึกซ้ำๆจนเขาทำสิ่งนั้นได้ ท่านจึงประเมินผลทักษะเขา
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องของการประเมินผลทักษะนะคะ
ครับ
ทำซ้ำๆ นอกจากทักษะแล้วเนี่ย คนคนนี้ต้องมีความรู้อีกเยอะ เช่น ความรู้ของแรงลม
อืม
ความรู้หัวเสา ความรู้โอสารพัดความรู้คู่แข่ง องค์ความรู้เป็นร้อยตัวเลยนะคะ ตัวเชิงทฤษฎีต้องเรียนถูกไหม
อืมอืม ถูกถูก
การพนักงานก็เหมือนกัน
ทักษะในการ เล่นอืม
การที่เข้ามาต่อให้เขาทำงานซ้ำๆ เป็นจอมยุทธด้านการ feed นะคะ เป็นโอเปอเรเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ย ต้องแน่ใจว่ามันมีกี่องค์ความรู้ แล้วกี่ทักษะที่เขาจะต้องทำฝึกซ้ำๆท่านจึงจะประเมินผลงานเขาได้ง่าย
อืม
เพราะว่าคราวที่แล้วเราค้างกันไว้ถึงการประเมินผลงานถูกไหมคะ
อืม ครับ
การประเมินผลงานจะง่าย ถ้ามันเป็นทักษะ ที่มองเห็นได้และได้รับการฝึกอย่างจริงจัง
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสายบริหารล่ะคะ
โอ้ถ้า
สายบริหาร
สายสายบริหารเนี่ยจะเอ่อความท้าทายมันจะยากกว่าหน่อยหนึ่งอ่า
มันสายบริหารเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งผลลัพธ์จากธุรกิจ
อืม
ผลลัพธ์จากธุรกิจเพราะว่าคุณต้องรันธุรกิจผลลัพธ์ feedback ของความพึงพอใจของคนรอบข้างการ lead คนใช่ไหมคะ
อืม อืม
เป็น soft skill เกือบจะทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดผู้บริหารเนี่ย
อืม
เราจะต้องวัดที่มันเป็นเรียกว่า soft skill หรือ competency ตัวข้างบนเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งคือในร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ ของผู้บริหารแน่นอนว่าเราวัดตัววัดที่มันเป็นตัวเลขอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะแบ่งเป็นผลงานผลลัพธ์สุดท้ายกับ
ครับ
competency ที่ใช้
อืม
ซึ่งสองอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมาคิดเอาเองแล้วกันว่าอันไหนมากไปกว่ากัน อาจจะเป็นให้น้ำหนักการบริหารมากกว่าก็ได้เพราะเขาต้องเป็นคนไป train sales อีกทีหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นข้อตกลงเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าเราจะประเมินผลอะไร เราต้องรู้ก่อนว่าเราจ้างเขามาทำอะไร อ่าทำอย่างไรประเมินอะไรก็ประเมินเนื้องานกับพฤติกรรมในการทำงานเท่านั้นเอง แต่สัดส่วนสองอันนี้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะให้น้ำหนักอะไรมากกว่าก็ว่ากันไปนั้นถ้าเรามาดูของ Panda แน่นอนเลยว่า Panda เนี่ย สิ่งที่จะต้องถูกประเมินคือชุดทักษะแน่นอนเลย
แน่นอนทักษะทักษะในการเป็นกังฟูเลยแหละ
ใช่
นะฮะ
ทักษะในการทำท่าแบบกระเรียน ห้าคะแนนได้เต็มเท่าไหร่
อืม อืม
ทักษะแบบงูทักษะแบบโน้นแบบนี้อันนี้เห็นได้ชัด แต่มันจะโยงมาข้อที่ที่ต่อไปว่าถ้าสมมุติว่าทักษะดีเยี่ยมขนาดนั้น เป็นไปได้ไหมที่จะไม่มีความรู้เลย
ไม่น่าจะได้นะเพราะว่ามันต้องเรียนรู้ต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะ
อาจจะ ต้องค่ะไม่ว่าจะยังไงทฤษฎีกับหลักการย่อมจะต้องมาค่ะ
น่าจะได้ อืม
นั้นครูฝึกที่เป็นเทรนเนอร์ทั้งหลายจึงต้องมั่นใจได้ว่าคู่มือของท่านน่ะอัปเดตตลอดเวลา
อืม
ทันสมัยตลอดเวลาทันใช้งานมีข้อห้ามข้อกติกามี standard มีอะไรทุกอย่างครบเพราะว่าถ้ามันไม่ครบทักษะต่อให้ยังไงก็ตามก็จะออกมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อื
อันนี้สองอย่างนะ
ใช่ใช่เพราะว่า หลักการเรื่องของพื้นฐาน fundamental ที่สำคัญมันจะเป็นตัวส่งให้ให้ให้ทักษะมันเติบโตได้หรือฝึกฝึกฝนแล้วได้อยู่ในพื้นฐานที่ถูกต้องใช่ไหมครับอืม
ค่ะ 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 คราวนี้ keyword ของ Panda ซึ่งก็จะเหมือนในของหนังทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Spirited Away หรือ Life of Pi หรืออะไรก็ตาม keyword เนี่ยนะคะ คืออยู่ที่นี่ ตอนที่เขาได้คัมภีร์มังกรมาแล้วเปิดดูเนี่ย ทั้งอาจารย์
อ่า อันนั้นเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ทั้ง เปิดออกมาแล้วงงนะ
เซอร์ไพรส์
เปิดออกมาไม่มีอะไร
นะ ไม่มี
ไม่มีอะไร
อืม
ตอนแรกก็งงๆกันว่าในความไม่มีอะไรนั้น คือมันไม่มีอะไร แต่ว่าแพนด้าก็ไปได้ตอนที่พ่อบอกสูตรก๋วยเตี๋ยว
อืม ใช่เรื่องเดียวกันอ่าก็ไม่มีมันก็คือ
ได้ไหม
perception นะมันคือ perception คือคือคือเราต้องต้องมีความมั่นใจหรือว่าคือตัวเราเลยก็คือทุกอย่างคือตัวเราใช่ไหม
มันขำตรงที่ว่าแพนด้าเนี่ยจะต้องได้คัมภีร์สองอันหนัง
ใช่ใช่
มากจนกระทั่ง เมืองจีนน่ะคนจีนเนี่ยนะคะเขาพูดเลยนะว่ากังฟูแพนด้าเนี่ยทำได้ดีกว่าคนจีนทำ
อืม หนังใช่ไหมพูดถึงเดินเดินเดินเรื่องหนัง
เออ พอจะเดาออกไหมคะว่าทำไมฝรั่งทำหนังแบบนี้ได้ดีกว่า
ฝรั่งเขามี basic เรื่องของ skill ในการเดินเรื่องวิธีการที่จะดึงอันไหนเป็นจุดเด่นดึง extract เรื่องของเอ่อความโดดเด่นในหนังหรือพล็อตเรื่องของหนังอันนั้นคือนี่คือจุดที่เขาที่เขาถนัด ความถนัดของฮอลลีวูด
ก็คือเขาไม่ยึดติดค่ะ
จะไม่ยึดติด
เขา อ่าเขามอง frame ก่อนเขา conceptual ก่อน
อืม
เขา conceptual แล้วเขาดึงแต่ conceptual ออกมา detail ในการทำแต่ละอย่างเขาก็จะแตะนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเป็นคนจีนทำเองก็ต้องไปเน้นที่
อืม
detail ว่าถ้าอย่างนั้นหรืออะไรมันก็จะไปคนละเรื่องนะคะ
มันจะเป็นเทคนิคมันจะเน้น technical skill
ค่ะก็เหลืออีกสองนาทีเพราะฉะนั้นไม่มีความลับ
อ่า ครับ อืมไม่มีความลับ
ในคำกับในสูตรคือเธอต้องคิดว่าเธอ
อ่า
special
อืม
เธอต้องคิดว่าเธอ special ก็เหมือนในในเพลงของ กังฟูแพนด้าที่เขาจะบอกว่าเธอคือโคลนตมเคยฟังไหมคะว่า everybody is Kung Fu Panda ในตอนท้าย
อ่าใช่ใช่ใช่
แจ็คแบล็กซึ่งเป็นคนพากย์เสียงแพนด้าก็เป็นคนร้องเองว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานอะไรก็ตามเราต้องคิดว่าเราสำคัญเราคือโคลนที่เราจะเป็นเพชรในตมเราจะต้องฝึกตัวเองขึ้นมาแล้วเราจะต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วเรามีความสุขเราเลือกความหมายของเพลงมันดีมากเลยนะคะ
อืม ครับ อืมอืม
อันไม่มีไม่มีความลับยกเว้น you ต้องคิดว่า you ทำได้ believe in you แล้วก็เนี่ยฮะ
อืม
special เห็นไหม
อืม
special ของ Spirited Away ก็เหมือนกันทุกอย่างจะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนก่อนจบนะคะอีกหนึ่งนาทีสิ่งสำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
mindful ด้วยในเพลงกังฟูแพนด้าก็พูดถึงเหมือนกันว่าสติที่ไวเนี่ย
อืม
มันก็จะต้องไปจับความคิดที่มาไวได้เราถึงจะไม่เสียกระบวนการ
อืม
เอ่อถ้าจะสังเกตเห็นตอนที่ชิฟูสู้กับเจ้าไต้ลุงเนี่ยนะคะความคิดของเขาจะไปเห็นไต้ลุงตอนเป็นเด็กๆพอความคิด ถูก hijack นะคะ คือสติถูก
อืม
hijack ด้วยความคิดปุ๊บเนี่ย ไปเลยค่ะ คือถูก
อืม
ปะทะทันที ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่อง
อืม
mindful เรื่องของการมีสติที่ทันจับความคิดให้ได้แล้วกลับมาโฟกัสจึงเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ในหนังเรื่องนี้จะสอนเยอะมากในเรื่องประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกเลยว่าค่ะ ก่อนที่จะไปชกเนี่ย เคลียร์ไมล์ให้เรียบร้อย
อ่า
แล้วก็สุดท้ายค่ะก่อนจบนะคะ เขาก็จะบอกว่าแม้กระทั่งอาจารย์ก็จะต้องเรียนรู้อยู่เสมอ
ครับ อ่าใช่ใช่
ขอฝากไว้เป็นตอนจบนะคะ เพราะตอนนี้เราหมดเวลาพอดีแล้วค่ะ
อ่าครับแล้วเราก็ก็จบตอนที่เราคุยเรื่องของ succession planning series เรา
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ access นะครับ access assessment ทำ assessment เลือกเลือก selection เลือกคนที่ qualify ที่จะมาเป็นอ่า successor หลังจากนั้นเราก็มาฝึกมา โอ เจ ที เขามามาให้มาตั้ง objective โอ เจ ที นะ objective และ โอ เจ ที อ่าดูเรื่องของการให้ฝึกให้เขาระหว่างการทำงานเพื่อจะให้เขาไปถึงจุดที่เราต้องการ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาประเมินเขาถึงวันนี้ที่เรามาจบครบกระบวนการของของการทำ
ค่ะ
succession plan ซึ่งนอกจากกระบวนการนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าที่ที่คุณมรุราพูดถึงเนี่ยคุณอ้อมบอกว่ามันสามารถใช้กับพนักงานอะไรก็ได้ พนักงานรุ่นไหนก็ได้มันกระบวนการเดียวกันหมดใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะฮะในการที่จะใช้กระบวนการพวกนี้ ครับวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วยังไงเดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อว่าอาทิตย์หน้าเราจะเอาเรื่องอะไรดีๆเรื่องของ
ของเที่ยวหน้าจะเป็นอย่างนี้ ของเที่ยวหน้ายังต่ออยู่นิดนึงตรงที่ว่าพอเขาเริ่มต้นแบบนี้แล้วเกิดเกเรล่ะคะ
ครับ
จะทำยังไง
อ่านอกแท็กดีเอ่อ derail ถ้า derail มาทำยังไง
อ่าคือตอนนี้เนี่ยเริ่มดีใช่ไหมคะ
อ่าเพราะ
ฟอร์มดีแต่ว่าเดี๋ยว
ครับ อ่าอ่า
ค่ะ พอพฤติกรรมตกต่ำปุ๊บ เราจะ manage performance ของเขายังไง จะพูดยังไง จะ
อ่าอ่าโอเค
จะเป็นสิ่งที่
โอเคอันนี้น่าสนใจครับเอ่อเอ่อ behavior derail เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วมันเกิดขึ้นได้แบบมาคือบางคนเนี่ยถูก
อยู่ใน ค่ะ
fix ให้เป็น successor มาตั้งแต่แรกทำไปทำมาอ่าถ้าดีทีเหลวออกมาแล้วไม่ไปไหนไปไหนไม่ได้มันตกตกรางรถไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
derail ไปทำยังไง
ค่ะ อย่างนั้นแหละ
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับคุณน้อมครับแล้วก็เราเจอกันในทีอาทิตย์หน้านะโอเคครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ